อัน
ไลฟ์สดเหรอ
อัดวิดีโอ
อัดเพื่อ
เดี๋ยวจะเอาไปประจานที่เพจ เอากับเรานะสวยๆ ยิ่งกินยิ่งสวยนะแม่คุณ กินทุกวันสวยทุกวัน
โอ้ กินกับไอ้นอนหลับเหรอ โอ้
เอามะระไหม ไม่เอามะระนะ 50 นะ
50 ไม่เน้นผักหรอกนะ
ฮะ แต่พี่เน้นผักนะ เนื้อไม่ค่อยเน้น ใส่ถ้วยใส่ถุง
ใส่ถุง
ใส่ถุง
มาลัยน้ำใจครับผม
เปิดเข้าอบครบเครื่องเทศ
ที่เอารถมาจอดตรงเนี้ย ข้างๆรถกอล์ฟฝั่งเนี้ยนะ ไอ้รถราง เฮ้ยไฟเบรกกูเป็นอะไรวะ กูบอก ไก่ ไก่เลยเหรอตกใจเลยอะแค่นึกว่ารถแม่งรวนอะไรปะวะ
เอาขยับ
เออ ขอให้ได้ไหม
แยกน้ำหรือไม่แยกน้ำ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยนะ
แต่ขอเยอะๆ อ๋อรถไอ้จ้ำมันเป็นไอ้นี่เหรอสีแดงเหรอ ไม่รู้อะ เห็นแต่ว่า มันไม่เหมือนแบบรถของ
มันมีทะเบียนสีแดงไง มีทะเบียน
เดือนละ2,000ผ่อน2 ปี 40,000 40,000วะ42,000เออ
ซื้อสดเลยใช่ไหม ซื้อสดเลย
ไหน
นั่นแหละ
ก็พูดอยู่แบบว่าผ่อน2 ปี
อ๋อ
เดือนละ2,000ตีตายเลย
ไอ้ถุงนั้นอะไรอะถุงผีเจ็ดป่าช้าปะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อ๋อ นึกว่า
เฮ้ยอ่ะเป็นไรได้เลยเนี่ยถามหน่อย
นึกว่าจะ
กระดูกผีเจ็ดป่าช้าค่ะ
ใช่ ไม่ใช่ นี่มันคือ สมุนไพร มีทั้งใบกระท่อมใบกัญชา น้ำซุปเราก็ไม่ใช่น้ำซุปธรรมดานะ
น้ำกระท่อม
ไม่ใช่ เราเอาน้ำมะพร้าวมาทำเป็นน้ำซุป
มะพร้าวหมดสวนแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เอ็นเขาฮอตกันไง
โอ้โห
กินแล้วคืนนี้จะเป็นไงวะ
เออหลับหลับ
ใส่นมเยอะเยอะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดส้มเขาไปอยู่นู้นทำไงอะเนี่ย
นะก็ต้องขาย เขาอยู่ไหนก็ต้องขาย
เขาเป็นคนปรุงน้ำให้เหรอ
ฮะ
เขาเป็นคนปรุงน้ำให้เหรอ
บางทีเขาก็ปรุงบางทีเขาไม่ปรุง
บอกก็ได้นี่นะ
ถ้าเขาเข้าเช้าเขาจะปรุงให้ ถ้าเขาเข้าสายจะปรุงเอง แถม
คุยมีแต่แถมอีก
คุยนานๆดิ มีเรื่องจะคุย
โปรโมทโปรโมทให้หน่อยดิ
ทำยังไงอะ
อะไรอ่ะ
โปรโมทพูดถึงเกี่ยวกับไอ้นี่อร่อยหรือไม่อร่อย
เขาพูดไปแล้วว่าของ กระดูกเจ็ดป่าช้า
กระดูกผีเจ็ดป่าช้าอยู่ในหม้อ
โอ้
ลบคลิปได้เลยนะคลิปเนี้ยเอาไปแล้วแตกตื่นแน่
ขอบคุณแม่คุณ
เนี่ย
ช่วยทำมาหากิน
โปรโมทให้ไง
แหม
ออกแนวรถแห่พวกงานบวชอะ ร้านเนี้ย
ขอบคุณมากครับสาวๆ สวยจริงๆ นี่แหละครับผมใครมากินหมูตุ๋นของผมจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ หน้าตาสะสวยครับผม กินทุกวันสวยทุกวันครับผม ไม่มีอะไรมากขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม ขายดีทุกวันครับผม นี่ก็รอลูกค้าอีก10 กว่าคนจะเข้ามายังไปไม่ได้ตอนนี้นี่รอก่อน ขายหมดทุกวัน ถ้าใครยังไม่เคยชิมก็ลองชิมซะ จะบอกว่าโอ้โหโอ้โหเลยล่ะ กินเสร็จก็อย่าลืมไปรอคนอื่นต่อว่าผมอร่อย คุณเนี่ยอย่าเสียตังค์คนเดียวบอกให้ก่อน <laughs> ให้คนอื่นมาเสียตังค์เหมือนกันกับเรา นะจ๊ะนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม